สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนจำร้าน Mohu Mohu Cafe ได้ไหมคะ คาเฟ่แมวที่เราเคยพาเพื่อนๆไปดูเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ความท้าทายที่เราเจอตอนนี้ น้องแมวเองก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกับเราค่ะ โควิดรอบแรกที่เข้ามา เราจะได้ข่าวคาเฟ่แมวหลายๆที่ปิดตัวลง และต้องนำน้องแมวไปส่งให้สถานรับเลี้ยงสัตว์ดูแลต่อ แต่คาเฟ่แมวแห่งนี้ไม่เคยนำน้องแมวไปให้หน่วยงานไหนดูแลต่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะโควิดรอบไหนเจ้าของร้านก็ยังคงดูแลน้องแมวทุกตัวเป็นอย่างดีเหมือนเดิม อย่างที่เรารู้กันนะคะ แมวทุกตัวทั้งหมดที่นี่คือแมวจรจัด และเจ้าของร้านก็เปิดร้านเนี่ยเพื่อให้มีรายได้มาดูแลแมว เขารับดูแลน้องแมวตามความสามารถที่เขาจะดูแลได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปนี้แล้วกำลังคิดว่าจะเอาน้องแมวจรจัดไปส่งให้คาเฟ่นี้ดูแลต่อ อย่าทำนะคะ เพราะสิ่งที่เขาแบกรับอยู่ตอนนี้ก็มากพอละค่ะ เราช่วยกันดูแลดีกว่า ตามความสามารถที่เรามีค่ะ และถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนคาเฟ่ Mohu Mohu ให้เขาได้ดูแลน้องแมวจรจัด ให้น้องๆผ่านช่วงเวลานี้ไปกับเรา เพื่อนๆสามารถทำได้ สอง ช่องทางค่ะ หนึ่ง เข้าไปที่เพจ Mohu Mohu ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป เจ้าของบ้านจะเปิดไลฟ์เพื่อให้พวกเราได้ไปให้อาหารน้องแมวกันค่ะ สอง สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาดูไลฟ์แต่อยากช่วยสนับสนุน ก็สามารถบริจาคค่าอาหารให้น้องแมวได้ ผ่านทางบัญชีร้านของ Mohu Mohu เช่นกันค่ะ ส่วนพวกเรา Coffee Boulevard ได้จัดทำนี่ค่ะ Coffee Drip Bag Set ในกล่องนี้จะมีกาแฟทั้งหมด หก ประเทศ เจ็ด ซอง ใส่ซอง Drip Bag แบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะเป็นซองแบบนี้พร้อมชงทันที แต่ละซองก็จะติดสติกเกอร์ น้องแมวเจ้าของโปรไฟล์กาแฟไว้ค่ะ อย่างเช่น ตัวนี้ค่ะ เป็นของน้องโทระ โทระเป็นน้องแมวนิสัยยังไง แล้วก็เป็นเจ้าของกาแฟโปรไฟล์เอธิโอเปีย เพื่อนๆก็จะได้ทราบโปรไฟล์กาแฟด้วย และทุกคนที่ซื้อไปค่ะ ในกล่องเราจะมีซองนี้ ตัวนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ของดอก Forget Me Not ค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์นำเข้า ดอกจะเป็นสีฟ้าเล็กๆค่ะ พร้อมวิธีปลูกให้เพื่อนๆได้ปลูกแก้เหงาในช่วงนี้ เวลาต้นไม้เริ่มงอก เพื่อนๆจะได้นึกถึงเด็กๆที่ร้าน Mohu Mohu ว่าเราเองก็มีส่วนช่วยดูแลน้องๆเช่นกันค่ะ และสำหรับ หนึ่งร้อย กล่องแรก มี Special Gift จาก Coffee Boulevard ค่ะ นี่เลย เป็นพวงกุญแจน้องแมวเล็กๆอยู่ในกล่อง เหมือนมีน้องแมวมาขอบคุณเพื่อนๆด้วยตัวเองเลยค่ะ พวงกุญแจน้องๆจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ แบบนะคะ น่ารักมาก แต่เราก็จะไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้แบบไหนนะคะ เพื่อนๆก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงตอนเปิดกล่องค่ะ มีแค่ หนึ่งร้อย กล่องแรกเท่านั้นนะคะ ทั้งหมดนี้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ทุกกล่องที่เพื่อนๆซื้อเราจะร่วมสมทบทุนเป็นค่าอาหารให้กับน้องแมวที่ Mohu Mohu กันค่ะ เราเลยจะขอค่าจัดส่งจากเพื่อนๆกล่องละ สามสิบห้า บาท จัดส่งทั่วประเทศนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆรวมจำนวนให้ได้ ห้า กล่องขึ้นไปใน หนึ่ง ออเดอร์ ทางเรายินดีจะส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับ Drip Box Set นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Coffee Boulevard ค่ะ Inbox ทักเข้ามาที่แอดมินได้เลย แอดมินจะส่งเลขที่บัญชีให้เพื่อนๆ โอนชำระเข้ามา และเราจะส่งสินค้าให้เพื่อนๆค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งคือทาง ไลน์ แอด แอส ไอ Coffee Boulevard ทางเราก็มีแอดมินคอยตอบ แล้วก็ส่งรายละเอียดให้เพื่อนๆนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีส่วนช่วยเพื่อนคนกาแฟด้วยกันค่ะ ขอให้เพื่อนทุกคนสุขภาพแข็งแรง และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณมากค่ะ